สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้เมนูน้ำลายอีกแล้ว พอจะย่างเข้าหน้าหนาว เมนูฟิตเนสเหมือนกันจะวิวีจะมาทำอันนี้มันจะดีต่อร่างกายนะคะเป็นซุปผักของวิวีตั้ง ใส่ช้อน ใส่ หมูหยองเข้าไป1ช้อนโต๊ะนะคะนี่ รสผักนะคะคนอใส่คนอลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่1หัวมันจะมีรสชาติหวานนะคะซุปผักหน้าหนาวง่ายๆบางคนอยากใส่แครอทก็ใส่ลงไปเพื่อสีสัน แต่วันนี้วิจะมาทำ นำเสนอให้ ร่างกายเราวาม ให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะเพื่อน เป็น เมนูผัก กะหล่ำหอม กะหล่ำหยิกๆนะคะเขาเรียกกะหล่ำหอม นะคะ วิหั่นไว้แล้ว ก็จะลงไปเลยซุปผักหน้าหนาวนี้มันจะ แค่นี้ค่ะไม่ต้องปรุงอะไรแล้วก็อาจจะซีอิ๊วแต่วิชอบ คนอ น้ำซุปคนอถ้าใคร มีอาการที่ว่าไม่ดีเขาบางทีเขาเป็นทำเป็นน้ำซุปอย่างเงี้ย แต่นี่วิใส่ซุปผัก กระดูกไก่ก็มาใส่กระดูกหมูเพราะว่าทำมาเยอะแล้ววันนี้จะเป็นซุปผักล้วนๆนะคะผักกาด กะหล่ำหอม เอาลงไปเลยค่ะกะหล่ำหอมนี่เห็นไหมกะหล่ำหอม เป็นหยิกๆเขาเรียกว่า กะหล่ำหอมนะคะ แล้วก็เราจะลงไปเลย ตอนนี้หม้อกำลังเดือดนะคะ แล้วก็วิวีจะมายำวันนี้จะรีบทำเพื่อนๆน้ำลายเสาะ อันนี้ ถ้าเราได้ซดซุปผักร้อนๆนี้แล้วก็ ดีต่อสุขภาพนะคะ ร่างกายเราอบอุ่น แต่อย่างนี้แหละ เมนูเปรี้ยวปาก เป็นวิวีจะรีบ อบหรือว่ารีบ อบจะรีบทอด ดูซิตับปลาหมึกอบงาปลาหมึก แต่เหม็นมากแต่อร่อยนะคะน้ำ วิจะมาทำทอดปลาหมึก กับ หมึกย่างกับ ยำแอปเปิ้ลเขียวมันจะกรอบมากนะเพื่อน น้ำยำเตรียมไว้แล้วค่ะน้ำยำ นะคะน้ำยำเตรียมไปแล้วแล้วก็ มีหอมหัวแดง ส่วนผสมหอมหัวแดงแต่วิวีจะ ได้พิเศษสำหรับกลิ่นหั่นมะนาวเปลือกมะนาวจาก BO ทานได้ทั้งเปลือกหั่นเป็นฝอยๆลงไปชอบ แล้วก็อาจจะใส่เนี่ยนะพริกสด น้ำปลา1ช้อน นะคะ เดี๋ยววีจะมายำ อันนี้เตรียม พริกสด หอมสด หอมแห้ง หอมหัวแดงนะคะ จะมายำแอปเปิลเขียวนะคะ วิตามิน วันนี้จะเอาวิตามินเพื่อฟันของเราจะได้แข็งแรง วิตามินซียำแอปเปิลเขียวกรอบกรอบ เสียงสูงมากกรอบกรอบ จริงๆแอปเปิลเมืองนอกนี่มันจะกรอบมากดู ผิวเขาจะอุ้ยหน้าตาน่ารับประทานมากนะคะเพื่อน กรอบยำแอปเปิลกรอบ กับปลาหมึกย่างเพื่อน แล้วก็ซุปผักทานแค่นี้ค่ะ วันนี้ทานซุปผัก เพื่อดีต่อสุขภาพของเรา ทำซุปผัก นะคะวันนี้ บางครั้งก็ใส่แครอทลงไปเพื่อสีสัน นะคะ วันนี้จะรีบค่ะ จะรีบ ไปซื้อของอยู่เดี๋ยว มันจะเหม็นนะคะ ข้างบ้านเขาจะไล่หนี <laughs> ของ เหม็น แมงวันชอบตอมใช่ไหม ของเหม็น อะไรที่เหม็นเหม็นมันอร่อยปลาร้าปลาหมึกจังสีไหมคะ อันนี้เป็นตัวตากแห้งเดี๋ยวจะทอด ใส่งานะคะ ใส่งาแล้วหน้าตาออกมาแล้วมันจะได้ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ มาเลยเมนูแต่ละวันของวีวีนี้เป็นเมนู ดีต่อสุขภาพนะคะยำแอปเปิลเขียว บางที ร้านยำบ้านเราทำจนมือเป็นหวัดเนาะ ยำผักยำแอปเปิล ส้มตำ นี่ขายดับขายดี นะคะ อย่าลืม คลิกเข้ามาดูในช่อง Vivi นะคะ ไทยสวิส VIVI พิมพ์ภาษาไทย อุ่นตัวอักษรแอนสวีทก็ภาษาไทยค่ะ นะคะ มา ใครหิว ใครน้ำลายยกมือขึ้นจะเอาซุปผักก่อน หรือว่าจะเอา ยำยำจะทอดปลาหมึกก่อนเด้อ ฮะ เดี๋ยวจะส่งกลิ่นมาก สามีสิบ่ไรหนีซะบ่ <laughs> บ๊ายบาย ใครอยากได้ ใครอยากมาทานด้วยมามา เดี๋ยวสิเฝ้าทอดเฝ้าไปเก็บ <laughs> นะคะ สาระดีๆ เมนูดีๆ นำเสนอนะคะเพื่อนๆ แต่หน้าหนาวนี่ฝรั่งเขาชอบทานซุปเนาะ อันนี้เมนูส่วนตัว Vivi ปลาหมึก นะคะ น้ำลายก็ยกมือขึ้นค่ะ จะส่งไปให้ ทางไลน์ <laughs> บ๊ายบายเพื่อนเอาไปทำดูนะ ยำแอปเปิลเขียวกับ เข้าหน้าหนาว ร่างกายจะได้อบอุ่นอบอุ่นซุปผักซุปผักนี่หุ่นดีดีนะ ดีต่อสุขภาพ พลานามัยแข็งแรง แค่ใส่ หมูหยอง แค่ใส่คนอร์ลงไปช้อนโต๊ะเดียว แค่นี้น้ำซุปก็จะหวาน ชอบซดน้ำซุป ผักหวานๆนะคะ บ๊ายบายเพื่อน อุ้ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ นะคะ เมนูของ Vivi มีแต่เมนูสาระดี ดี เมนูน้ำลายไหลใช่ไหม บ๊ายบาย Ciao ciao Tschüss.